ครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องแม่กำไร Family นะครับ อ่า วันนี้ก็ อาบน้ำแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ก็อาบน้ำแต่เช้าเลยนะครับ พอดีก็จะขึ้นไป บ้านยี่สิบหลังนะครับ อาบน้ำแต่เช้านะครับ วันนี้จะขึ้นไปเดินเที่ยวบ้านยี่สิบหลังนะครับนี่พาแม่กำไรไป on tour นะครับ อยากสั้นแบบไปยางเล่นนะครับ อ่าก่อนจะไปแล้วก็ ให้กินอ้อยก่อนนะครับ อ่า เตรียมตัวออกเดินทางนะครับก็ให้เขาได้กินก่อนนะครับนี่ ภารกิจของเราวันนี้คือไปบ้านยี่สิบหลังนะครับ น้องตังไปด้วยบ่ อ่าน้องตังไปโรงเรียนนะครับ ไม่ได้ไปด้วยนะครับนี่ อ่ะมายืนยืนดูหน่อย <laughs> ให้ถามหน่อย ไปด้วยไหมครับนี่ ฮะ ไม่ไปนะครับน้องตังไม่ไปด้วยนะครับน้องตังไปโรงเรียนนะครับนี่ เป็นไงบ้างครับได้อะไรครับนั่น ได้อีหยัง อืม ได้แมงมุมนะครับนี่ ไม่ปิ้งนะครับ นี่นะครับน้องตัง น้องตังไปเรียนครับกำลังตื่นนอนนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับไปกันครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับก็เดินตามพระนะครับเดินตามพระนะครับ ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าก็กำลัง ออกเดินบิณฑบาตนะครับนี่ ในเวลาตอนเช้านะครับ โอ้ แม่กำไรก็เดินตามนะครับนี่ อ่ะครับเดี๋ยวเราไป ชมกันด้านหน้าเลยนะครับ ไปกันครับ อ่านี่นะครับโอ้ เราก็ได้เดินมาถึงอ่า สระน้ำแล้วนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมไปเรื่อยๆนะครับนี่ อาจจะมีสั่นบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ ไม่ได้ ถือมาด้วยนะครับนี่ก็อาจจะมีสั่นๆบ้างนะครับ นี่นะครับมันก็เป็นธรรมชาติดีนะครับ นะครับ บรรยากาศเดินทางไปบ้านยี่สิบหลังนะครับนี่ นี่ก็ถือว่าแม่กำไรก็เดินไวมากนะครับ สวยงามจริงๆครับนี่ ด้านหน้าก็เป็นธรรมชาติดีนะครับเป็นป่าเป็นหลังคาโรงช้างนะครับนี่ บรรยากาศก็สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าแวะเข้ามาเที่ยวบ้านเราได้นะครับบ้านช้างได้นะครับนี่มาชมบรรยากาศสวยๆได้นะครับ นี่นะครับเราก็ ไปทางเส้นเลี่ยงเมียงนะครับนี่ เป็นทางลัดนะครับ นี่นะครับ อ่ามองเห็นขาวๆไหมครับนนท์ อันนี้ก็จะเป็นบ้านยี่สิบหลังนะครับนี่ มองเห็นขาวๆไหมครับนั่น นี่นะครับ เราก็เดินมาใกล้จะถึงแล้วนะครับนี่ นี่นะครับมาแม่กำไรนะครับ โอ้ ตดแตกเลยนะครับแม่กำไร นี่นะครับ ไม่รู้ว่าทางนู้นก็จะคึกคืนอะไรไหมครับไปเจอหน้าแม่กำไรนะครับไปนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็มองเห็นแล้วนะครับนน นี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ โอ้แม่กำไรก็รีบจำอ้าวเลยนะครับนี่ โอ้รีบจำอ้าวเลยนะครับ ใส่ดีใจเลยนะครับนี่ อ่ะ โอ้ มาถึงแล้วนะครับนี่ แล้วก็เราก็ไม่นานเราก็ไม่ได้มาก็นานแล้วนะครับนี่ ก็หลายเดือนอยู่นะครับที่เราไม่ได้ขึ้นมานี่ที่นี่นะครับ ไม่ได้พาแม่กำไรมานะครับ แต่แล้วก็แวะขึ้นมาเรื่อยครับมาตัดหญ้าตัดอะไรเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ไม่ได้พาแม่กำไรขึ้นมานะครับวันนี้ก็มีโอกาสก็ได้เลยพาแม่กำไรขึ้นมานะครับนี่ มีโอกาสนะครับได้พามาได้พาแม่กำไรขึ้นมานะครับนี่ นะครับ เราไปชมต่อกันด้านนอกเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้เข้ามาถึงแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวนะครับสุพรรษาทักทายเลยนะครับนี่ ปล่อยเขาได้อยู่ด้วยกันก่อนนะครับนี่ ฝั่งทางนี้ก็เป็น น้องต้นอ้อนะครับ ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับนี่ ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ